ออกคุณผู้ชมทีเดียวเลยนี่ไม่ต้องเปลืองแรงอีกต่อไปไม่ต้องมานั่งขัดทั้งวันแล้วนะครับเห็นไหมนี่ โอ้โหเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงจะเป็นรุ่น บี ทู Extra นะครับนี่เรามาดูรีวิวของเจ้าตัวรูปลักษณ์รูปทรงก่อนนะครับมองเผินๆนึกว่าเคสคอมพิวเตอร์มีความดูทันสมัยมีความเรียบมีความดำดีนะครับดีไซน์เนี่ยค่อนข้างจะทำออกมากระทัดรัดนะครับเราจะได้ไม่ต้องแบบมีเครื่องไม้เครื่องมือใหญ่ๆแล้วก็ไปหาที่เก็บยากถูกไหมคราวนี้น้ำหนักเขาแค่ประมาณสิบสองโลเองคุณผู้ชมนี่ดูมันก็จะมาแบบไม่เทอะทะไม่หนักมากแล้วก็สามารถทำงานได้แบบตัวคนเดียวเลยนะครับผมใช้เวลาในการฉีดล้างทำความสะอาดพื้นพื้นที่ประมาณยี่สิบตารางเมตรเนี่ยตกอยู่ที่ประมาณแบบเกือบสองชั่วโมงแล้วกันผมสามารถฉีดน้ำได้อย่างต่อเนื่องเลยแทบไม่ต้องตัดการทำงานนะครับซึ่งถ้าเป็นเครื่องฉีดน้ำทั่วไปแล้วกันหรือกำลังน้อยๆอ่ะบางทีเขาจะต้องมีการแบบทำงานไปสักแบบสิบห้านาทีแล้วก็ต้องตัดพักทีนึงอย่างเงี้ยครับเครื่องมันร้อนเกินเกินไปผมว่าอีกหนึ่งหัวใจสำคัญเนี่ยอยู่ที่การที่เขาใช้ขดลวดที่เป็นขดลวดทองแดงเพราะว่าถ้าเป็นขดลวดอลูมิเนียมเนี่ยมันจะร้อนง่ายและตัดการทำงานง่ายถ้าขดลวดทองแดงเนี่ยจะมีการแบบทนทานความร้อนได้สูงกว่าแล้วก็ทำงานได้ยาวนานมากกว่านะครับส่วนต่อมาอันนี้ผมว่าเหมาะสมกับคนที่อยากจะใช้ติดบ้านด้วยแล้วก็ใช้ทำงานหนักๆได้ด้วยเพราะว่าเขาสามารถปรับแรงดันน้ำได้ด้วยนะครับตั้งแต่สามสิบบาร์จนถึงหนึ่งร้อยแปดสิบบาร์นะครับบางทีอ่ะคุณอยากจะแค่เช็ดฝุ่นปัดกวาดเอาเฟอร์นิเจอร์สนามหรือเอาอะไรที่มันเป็นแบบมีคราบเล็กๆน้อยๆมาฉีดไล่น้ำเขาเฉยๆอ่ะตัวนี้ก็สามารถทำได้หรือว่าล้างพื้นที่มีคราบฝังลึกอะไรแบบนี้นะครับก็ปรับให้เขาสูงหน่อยและอย่างต่อมาที่ขอชื่นชมเลยก็คือเจ้าสายฉีดน้ำแรงดันสูงสีดำๆเส้นเล็กๆแบบนี้จริงๆมันมีราคาค่อนข้างแพงเขาแถมมายาวถึงสิบเมตรยาวโคตรๆไปเลยนะครับบางทีคุณผู้ชมมีข้อจำกัดในการใช้งานจะได้ไม่ต้องไปซื้อสายมาเพิ่มไงจะเห็นข้อต่อสีเหลืองแบบนี้ที่เป็นทองเหลืองตลอดเลยการทำเป็นทองเหลืองแบบนี้ก็ตอบโจทย์เรื่องความทนทานหายห่วงแน่นอนนะครับเราเปิดเครื่องทำงานกันนี่นะครับจะเห็นว่าแรงดันน้ำจากตรงผมไปจนถึงประตูเนี่ยน่าจะสักประมาณสี่เมตรได้นะครับลองดูนะ ถึงถึงรั้วเลยเป็นไงที่หัวก็สามารถบิดไปบิดมาได้นะครับเขาจะสามารถปรับน้ำได้อ่ะอย่างเช่นอันนี้มันจะมีการกระจายของน้ำที่มากกว่านี่ ก็จะมีปลั๊กกันไฟดูดของ FLOW ให้ด้วยนะครับถ้าเกิดการไฟลัดวงจรไฟดูดขึ้นมาเขาจะตัดการทำงานในเสี้ยววินาทีขึ้นมาได้เลยอันนี้ก็เป็นของแถมพิเศษพิเศษที่ผมว่า Flow Energy ห่วงใยคุณและกัน Surface Cleaner นะครับจะเรียกว่าไม้กวาดน้ำก็ได้นะสามารถไปหาซื้อเพิ่มเติมได้นะโดยที่เขาก็จะมีหัวมาให้นะครับมีเป็นลักษณะเหมือนแปรงนะเป็นเหมือนแปรงไนล่อนแปรงทำความสะอาดพื้นอย่างเงี้ยนะครับรอบๆนะแต่ส่วนด้านในสังเกตตรงนี้นะครับมันจะหมุนได้นะแล้วก็มีหัวซึ่งหัวสองหัวตรงนี้นะครับก็จะหมุนเองโดยอัตโนมัตินะพอเราเปิดทำงานนะครับมันจะเป็นการฉีดน้ำแรงดันสูงนั่นแหละคราวนี้พอเราใช้ไม้กวาดน้ำแบบนี้นะครับมันก็จะช่วยในการทุ่นแรงของเรานั่นเองพอดีกับสรีระของเราเนี่ยเวลาใช้งานนะโอเคเวลาต่อใช้ก็ต่อใช้เหมือนปืนธรรมดาได้เลยคุณผู้ชม